สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ความคิดนะคะ เรื่องของการงานหรือว่าสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจ รวมทั้งปัญหาจุกจิกนะคะ ที่ทำให้อารมณ์เสียหรือการทำงานไม่ราบรื่นคล่องตัว อาจจะเกิดจากคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวก็ได้ เรื่องของการงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน มีสิ่งที่ต้องคิดให้รอบคอบนะคะ การติดต่อสื่อสาร การวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ช่วงนี้จะต้องเน้นของเรื่องของสติแล้วก็ความรอบคอบนะคะ ชาวเมถุนนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะกับการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ การร่วมมือร่วมใจนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ หรือว่าปรับตำแหน่งความรับผิดชอบ หรือเปลี่ยนไปลองทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัดนะคะ อาจจะลองทำเพื่อฝึกฝีมือ ทั้งนี้ก็ต้องมีความรอบคอบเด็ดขาดชัดเจน ใช้สตินะคะ ก็จะทำให้เรียนรู้ได้ไว แล้วก็มีความสำเร็จรออยู่ เรื่องของการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้จะใช้จ่ายนะคะ ต้องบริหารจัดการให้ดี เพราะว่าเหมือนกับเป็นช่วงที่ท้าทายนะคะ เรื่องของการเงินการงานในสัปดาห์นี้ สุขภาพนะคะ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ปอดหลอดลม การแพ้ฝุ่น การเป็นหวัดต่างๆ การเดินทางต้องระมัดระวังนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพ เตรียมเรื่องของยารักษาโรคด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับ ความไม่เข้าใจนะคะ หรือทัศนคติบางอย่างนะคะ อาจจะทำให้ความรักยังไม่ชัดเจน ก็เหมาะกับการดูใจกันก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็อาจจะยุ่งๆในเรื่องงาน หรือมีเรื่องจุกจิกเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องช่วยกันคิด ช่วยกันเคลียร์ ปรับความเข้าใจกัน ก็จะทำให้รักราบรื่นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ